สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับผมนะครับในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาทดสอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นอินเวอร์เตอร์ 10,000 วัตต์แล้วก็ MPPT 120 แอมป์นะครับ ปัญหาที่พบบ่อยนะครับ ที่พบกันอยู่ทุกวันนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอรอยนะครับ อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอรอย มันก็จะแพ้อินเวอร์เตอร์แบบ switching นะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์แบบ switching เขาสามารถ จ่ายกระแสตรง ไปที่โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็แบ่งมาชาร์จโดยใช้ MPPT นะครับ แต่ อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงของเรานะครับ ก็คือ จะเอาแผงนะครับมาลงที่ charger นะครับ charger ก็จะเป็นตัวกำหนดกระแสนะครับ เพื่อไปลงที่อินเวอร์เตอร์แล้วก็ไปลงแบตเตอรี่นะครับ ปัญหาก็คือถ้าเกิดเรามี ไอ้นี่นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 40 แอมป์นะครับ อย่างเช่นแบตเราสัก 100 แอมป์หรือ 200 แอมป์ตั้งไว้ที่ 40 แอมป์นะครับ ตอนไม่มีโหลดนะครับ กระแสชาร์จก็จะลงแบตสม่ำเสมอปกติ 40 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเรามีโหลดสมมุติมีโหลด DC สัก 20 แอมป์นะครับ กระแสชาร์จที่มา 40 ก็จะแบ่งไปโหลด 20 แอมป์แล้วก็เหลือลงชาร์จ 20 แอมป์นะครับ มันก็อาจจะทำให้เรา ชาร์จแบตเตอรี่ช้าลงไปอีกเท่าตัวอย่างนี้นะครับ ในคลิปผมก็เลยจะทดสอบนะครับ ทดสอบก็คือ สมมติ โซลาร์เซลล์เราสามารถจ่ายได้สัก 40 หรือ 50 แอมป์นะครับ หรือ 60 แอมป์อย่างเงี้ย แต่เรา limit ลงแบตไว้ที่ 40 แอมป์ให้เหลือ 20 ไปลงโหลดอย่างนี้นะครับ แต่ในคลิปจะทดสอบให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูก็คือ จะเป็นเดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ก่อนนะครับ ในคลิปก็จะทดสอบให้ดูว่า มันจะบายพาสไปยังไงนะครับ ผมจะทดสอบโดยใช้ switching นะครับ switching ตัวนี้นะครับ ปรับโวลต์ไว้ที่128แอมป์28 โวลต์นะครับ 128 โวลต์ แล้วก็ กระแสนะครับ เดี๋ยวรอไอ้ MPPT ในตัวทำงานก่อนนะครับ โวลต์ขึ้นมา 128 โวลต์นะครับ กระแสยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้กระแสขึ้นมา หรือยังนะครับ ตอนนี้รีเลย์ในเครื่องทำงานแล้วนะครับ กระแสขึ้นมาแล้วนะครับ กระแสจุดนี้จะเป็น กระแสของแผงนะครับ ก็คือแอมป์ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณ 7-8 แอมป์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ มาดูแอมป์จริงๆนะครับ อยู่ที่ 17 แอมป์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดูจากแบตเตอรี่นะครับ ก็อยู่ 17 17 18 แอมป์นะครับ ถ้าเราไปดูที่คลิปแอมป์นะครับ อยู่ที่ 17 ประมาณนะครับ ก็จะใช้ 3 ตัววัดกันนะครับ ทีนี้ที่ผมว่านะครับ ปัญหาก็คือ ถ้าเกิดเรามีโหลดนะครับเนี่ยจาก 17 แอมป์ที่เราตั้งไว้นะครับ 17 แอมป์10 ที่เราตั้งไว้ก็คือ ถ้าเกิดเรามีโหลด มันจะแบ่งจาก 17 นะครับ ไปโหลดแล้วก็เหลือลงแบตเหลือลงชาร์จแบตเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ในคลิปจะทดสอบตัวนี้นะครับ ทดสอบค่อยๆปรับอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ผมมีโหลดนะครับ ผมเพิ่มโหลดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มโหลดเข้ามานะครับ มาดูกระแส MPPT นะครับ MPPT แจ้งกระแสไว้ที่ 40 กับ 50 แอมป์นะครับ แล้วมาดูที่ไอเนี่ยนะครับ กระแสชาร์จแบตเตอรี่ของเรานะครับ ที่ตั้งไว้ประมาณ 17-18 แอมป์นะครับ เห็นไหมครับ พอเราปิดโหลดนะครับ กระแสก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็กระแสชาร์จของ MPPT ที่แจ้งก็จะนิ่งเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 17-18 แต่พอเราเพิ่มโหลดนะครับ กระแสก็จะพุ่งขึ้นไปที่ 40 กระแส MPPT นะครับ แต่กระแสชาร์จแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ก็จะวิ่งเท่าเดิมนะครับ 17 18 15 16 17 18 นะครับ เนี่ยก็จะคือ เขาจะทำงานตามโหลดนะครับทำงานตามโหลด แล้วก็ป้องกันกระแสไม่ให้กระแสชาร์จเกินนะครับ ไม่ให้กระแสชาร์จเกิน โหลดเยอะ ก็ MPPT ก็จะผลิตเยอะนะครับ โหลดน้อย MPPT ก็จะผลิตน้อยนะครับ เห็นไหมครับ เปิดโหลด พอปิดโหลดนะครับ กระแสก็จะลดลง เลี้ยงเท่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ผมจะลองซูมให้ดูนะครับใกล้ๆว่ากระแสชาร์จนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 16 นะครับ อันบนก็ 16 นะครับ แต่พอเปิดโหลดนะครับ อันบน 40 นะครับ อันล่าง 15 16 เท่าเดิมนะครับ ก็คือป้องกันกระแสแบตเตอรี่ไม่ให้ชาร์จแบตเตอรี่เกินนะครับ หรือเราจะย้ายมาดูจุดนี้ก็ได้นะครับ กระแสไอ้ที่แอมนะครับ ก็ยังลงเท่าเดิมนะครับ ไม่เขาเรียกอะไร ไม่กระชากนะครับ ไม่กระชาก ผลิตตามโหลดนะครับ กระแสชาร์จ 13 14 15 16 13 14 15 16 นะครับ แต่กระแส MPPT นะครับ วิ่ง 40 50 40 50 เลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ ก็ ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ทดสอบเฉยๆทดสอบเฉยๆเพราะว่า ยังไม่ลงตัวนะครับ ยังไม่ลงตัว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยหรือจะเสนอแนะอะไรก็สอบถามมาได้ หรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ